อันนี้ถามจากใจจริงเลยนะครับ ไม่ต้องไป search ตอนไหนณเวลาที่คุณดูคลิปนี้อยู่ครับคุณรู้ไหมครับว่า Netflix เนี่ยมันมีเกม service ด้วยนะครับ หรือว่าก่อนยุคที่เขาจะเอา GTA เข้ามารวมเนี่ยคุณรู้ไหมว่า Netflix มันมีเกม service ด้วยนะครับ ผมสารภาพตรงนะ ผมรู้แต่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นได้ง่ายขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีการเปิดให้บริการทั่วโลกในประเทศไทยก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับ จนกระทั่งผมไป search ว่าตั้งแต่สมัยมี GTA Trilogy เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เราแค่แบบเข้าไปใน Play Store App Store แล้วก็แบบ เฮ้ย search ชื่อเกม กลายเป็นว่ามันขึ้นเป็นชื่อเกมนะครับ มันไม่ต้องเข้าไปในแบบว่า Netflix อะไร เพราะว่าจากตอนแรกที่ผมคิดเนี่ย ไอ้ Netflix เกมนี่กูจะเข้าไปเล่นตรงไหนว่าในทีวีที่บ้านมันก็ไม่ได้เห็นมีเมนูอะไรที่มันมี GTA มาให้เล่น หรือว่าในแอปมือถือมันก็ไม่ได้มีนี่หว่า อ๋อ สรุปมันไม่ได้แบบขนาดนั้นผมคิดเยอะไปเองนะครับ มันเป็นชื่อเกมใน Play Store App Store เลย แล้วก็แค่มีเขียนว่า Netflix ต่อท้ายเท่านั้นเองนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นฟรีทั้งหมดเลยสำหรับผู้ที่สมัคร Netflix ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ฮะ Netflix เองนะครับมีเกมให้ดาวน์โหลดและเล่นรวมกันทั้งหมด 86 เกมนะครับบน mobile platform นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปแหละครับ น่าจะยังไม่รู้จักไอ้แพลตฟอร์ม gaming ของทาง Netflix นะครับ แต่เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทาง Netflix เนี่ยเขาได้จับมือกับทาง Take-Two Interactive แล้วก็ Rockstar Game ผู้พัฒนาจัดจำหน่ายของทางเกมตระกูล Grand Theft Auto หรือว่า GTA นะครับ เพื่อที่จะเอา GTA Trilogy Definitive Edition เข้ามาสู่แพลตฟอร์มของ Netflix Gaming ของเขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมบนมือถือนะ โดยที่ไอ้ Trilogy หรือว่า 3 เกมเนี่ยจะประกอบไปด้วย GTA 3 นะครับ GTA 3 GTA Vice City แล้วก็ GTA San Andreas นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเกมระดับตำนานนะครับ เกมตั้งแต่ผมแบบอยู่ประถมแล้วก็แบบอาจจะเพิ่งเข้ามัธยมครับ ตอนนั้นนี่จำได้ว่าโอ้โหเล่นมาทุกเกมเลยนะครับว่าตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งบนแพลตฟอร์ม mobile นะครับ แต่ว่าถ้าคุณซื้อแยกนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 500 บาทต่อเกมนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสมาชิกของทาง Netflix เนี่ย คุณสามารถไปโหลดแล้วก็ล็อกอินเล่นได้เลยอยู่ในค่า subscription ของ Netflix คุณแล้วนั่นเองนะครับ และหลังจากที่เปิดตัวไปไม่นานนะครับ GTA San Andreas นะครับ หรือว่าภาคใหม่สุดใหญ่สุดจากไอ้ทั้ง 3 ภาคนี้ครับ ก็ขึ้นแท่นอันดับ 1 เกมฟรีทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับคือเกมเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เวอร์ชันนะ Definitive Edition นะครับ อันนี้ก็คือคุณแบบจ่ายตังค์แบบ 500 บาทนะครับ ซื้อเกม และก็อีกอันหนึ่งที่เป็นขีด Netflix ก็คือไอ้เกมสำหรับ subscription ของ Netflix อันนี้ฮะ อันนี้ได้ขึ้นอันดับหนึ่งของฟรีเกมนะครับ เพราะว่าก็แน่นอนนะครับ จริงๆ มันก็ไม่ได้ฟรีหรอกครับ แต่ว่าคุณสามารถโหลดได้ฟรีถ้าคุณเป็น subscriber ของ Netflix แค่ล็อกอินเข้าไปเล่นเท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ทั้งหมดนี้ฮะก็เป็นเหมือนการโปรโมท gaming platform ของทาง Netflix ครั้งใหญ่เลยนะครับจากก่อนหน้านี้ ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะผมเองเนี่ยยังไม่รู้จักเลยเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นคนที่ติดตามวงการเกมอยู่เหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่อยากจะรู้ไงว่ามันง่ายขนาดนี้แต่พอเห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า มันง่ายจริงนะครับและคนเนี่ยก็จะน่าจะรู้จักไอ้แพลตฟอร์มการเล่นเกมของ Netflix มากขึ้นหลังจากเนี้ยก็ได้รับพื้นที่สื่อมาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆบน Facebook ที่เอามาแชร์กันคนทั่วๆไปเอามาแชร์กันหรือรวมไปถึงผมเนี่ยก็เอาข่าวเนี้ยมาเล่าให้คุณฟังด้วยเช่นกันนะครับแต่ยังไงก็เถอะฮะจำนวนผู้เล่นของ gaming platform ใน Netflix เนี่ยฮะเทียบกับจำนวน Subscriber ที่จ่ายตังค์ Netflix เพื่อดูซีรีส์ดูหนังดูอะไรต่างๆอยู่นะครับมีแค่ไม่ถึง 1% เลยนะครับนั่นแปลว่าอีก 99% เนี่ยเขายังไม่รู้จักไอ้ Netflix Game ตรงนี้นะครับแต่พอ GTA เปิดตัวไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขนี้น่าจะเปลี่ยนนะครับและหลังจากนี้คนน่าจะเริ่มรู้จักกับแพลตฟอร์ม Netflix Gaming มากขึ้นนะครับใครที่คิดว่าตอนนี้ Netflix เนี่ยค่าบริการมันแพงนะครับซึ่งมันก็แพงจริงนะเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นนะครับราคาเนี่ยสูงที่สุดเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่าคอนเทนต์ของเขาเนี่ยก็เยอะจริงๆนะครับไม่ใช่แค่เรื่องซีรีส์ไม่ใช่เรื่องหนังจากนานาชาตินะครับทุกวันนี้มันก็มีเกมเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจ่าย subscription ราคาแพงของเขาเนี่ยมันก็รวมเกมเข้าไปด้วยแล้วในอนาคตที่จะถึงนี้น่าจะมีเกมใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับซึ่งเกมของเขาเองนะครับมันก็มีตั้งแต่ first party เป็นคอนเทนต์ของทาง Netflix ที่สร้างขึ้นมาเองหรือว่าเป็นเกม third party ที่เขาซื้อต่อมาจากค่ายอื่นเช่น GTA Trilogy ตรงนี้นะครับแต่ในอนาคตก็น่าจะมีเกมที่ฟอร์มยักษ์เข้ามาเพิ่มเติมเหมือนกันถ้าเขาต้องการจะให้ไอ้โมเมนตัมเนี้ยมันเดินต่อไปและให้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยมันโตต่อเนื่องไปนะครับส่วนข้อเสียของไอ้ Netflix Game นี่ผมยังไม่เจอนะเท่าที่ไปลองมาเนี่ยคือมันแบบไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรครับผมยังไม่เห็น micro transaction เลยนะแล้วก็ยังไม่เห็นพวก ad ด้วยเช่นเดียวกันนั่นแปลว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมของคุณถ้าคุณเป็น subscriber ของ Netflix บนแพลตฟอร์ม Netflix Game เนี่ยก็มันจะเหมือนว่าคุณเป็นเจ้าของเกมได้สมบูรณ์แบบนะครับในขณะที่บางเกมที่คุณซื้อเนี่ยมันมีเกมมี ad มีอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ Netflix Game ตอนนี้ยังไม่มีนะครับไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าการกระทำแบบนี้นะครับก็เป็นเหมือนการแข่งขันนะครับกับไอ้พวก Google Play Pass นะครับหรือว่าจะเป็นการแข่งขันกับทาง Apple Arcade ก็สามารถเอามาเทียบได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนถ้ามี service ยิ่งเยอะมีตัวเลือกอะไรต่างๆยิ่งเยอะราคายิ่งคุ้มเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับผู้บริโภคทั้งหมดครับ